คือว่าที่ทำงานของเราเนี่ยนะเขาอะจัดสัมมนาที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวเขาใหญ่นั่นแหละ อืม เอาจริงๆคือบรรยากาศของเขาอะที่โรงแรมนะมันสวย มันเป็นสไตล์แบบวินเทจมากเลยนะแล้วก็ ต้นไม้ใบหญ้าสนามหญ้าแบบเขียวชอุ่มแล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นฤดูฝนด้วยที่เราไปอะ คือแบบสวยมาก แล้ว คืนแรกอะมันไม่มีอะไรหรอกคือว่าเราอะ ได้นอนกับพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละแต่ว่า เรื่องมันพีคตรงที่เรา มาคืนที่สอง พี่คนนั้นอะเขากลับก่อน เพราะว่าเขามีธุระอะไรกันอย่างนี้แหละ แล้วเราต้องนอนห้อง ที่โรงแรมคนเดียวปรากฏว่า ในคืนนั้นน่ะเราก็นอนคนเดียวใช่ไหม อืมไม่ได้คิดว่ามันจะเจอ